ครับผมก็สวัสดีนะครับ พี่ๆ น้าๆ เซียนแหทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้นะครับผมเองก็จะมีสายกะไดแหนะครับ ให้พี่ๆ น้าๆ เซียนแหเฮาได้รับชมนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมสิพาเข้ามาชมแล้วก็สิอธิบายให้ฟังนะครับ หลายท่านอาจจะยังบ่เข้าใจนะครับ อันนี้เป็นสายกะไดแหแบบถักมือนะครับ แบบถักมือนะครับ แบบถักมือ 100% เลยนะครับ นี่เริ่มจากแบบนี้เลยนะครับ นี่ ผมจะให้เบิ่งนี่ ถักมือนะครับ ตรงนี้เป็นตรงเข้ากับข้อมือนะครับ สวมข้อมือนะครับ สวมข้อมือนะครับ สวมข้อมือ หากพี่ๆ น้าๆ ท่านใดนะครับ เซียนแหเฮานะครับ สนใจนะครับ สายกะไดแหนะครับ แบบถักมือแบบนี้นะครับ ก็โทรมาสั่งผมได้นะครับ 0929053994 นะครับ อันนี้นะครับเป็นมีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะครับ พี่ๆ นะครับ นี่ผมเอามาให้ชมเป็นตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ยอดสั่งจองเข้ามาก็ 120 เส้นนะครับ ปลายทางนะครับ 120 เส้นนะครับ เป็น 6 เมตรนะครับ 6 เมตร 7 เมตรนะครับ และก็ 10 เมตรนะครับ ที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ น้าๆ นะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ เซียนแหนะครับ ที่สั่งสายกะไดแหผมมาโดยตลอดนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 สีนะครับ เส้นเล็กก็มี 3 สีคือกันนะครับ พี่ๆ นะครับ มีสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีแดง สีเขียวนะครับ พี่ๆ น้าๆ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถเลือกสีระบุสีได้นะครับ เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ถักมาออกมาจากเชือกม้วนนะครับ เชือกม้วนแบบนี้เป็นเชือกเกรด A นะครับ เชือกคุณภาพนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ความยาวสามารถสั่งได้นะครับ พี่ๆ นะครับ สามารถสั่งได้นะครับ จะบ่มีการต่อเชือกนะครับ พี่น้องนะครับ บ่มีการต่อเชือกนะครับ สั่ง 10 เมตรนะครับ ก็จะยาว 10 เมตรไปเลยนะครับ 20 เมตรก็ 20 เมตรไปเลยนะครับ บ่สามารถที่สิไปตัดออกได้นะครับ เป็นสองเส้นได้เด้อครับเด้อ ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ หากที่ต้องการที่จะสั่งแล้ว ก็เช็คความยาวนะครับ ตามที่ต้องการมานะครับ ก็แจ้งผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้ตามพี่ๆ ต้องการนะครับ อันนี้ก็เพิ่งได้ประมาณ 10 เส้นเองนะครับ เป้าหมายก็ 120 เส้นนะครับ ตามออเดอร์ลูกค้าสั่งมานะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเนี่ยครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับ นี่เป็นสายกะไดแหแบบถักมือนะครับ ผมอาจจะยังบ่ได้เฮ็ดคลิปสอนในการถักนะครับ ผมเคยเฮ็ดคลิปลงไปแล้วนะครับ ในช่องเก่านะครับ แต่ว่าผมโดนลบช่องไปแล้วนะครับ ก็ในเรื่องผิดกฎชุมชนอีหยังประมาณนี้นะครับ นี่เบิ่งนี่ ตรงนี้เข้าข้อมือนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ผมรับประกันได้นะครับ ผมเองก็ใช้มาแล้วนะครับ แหขาดไปเป็นหนึ่งผืนแล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ปกตินะครับ ประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ เส้นของผมเองนะครับ ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ กะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆ น้าๆ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ